สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งคลิปดีๆนะคะ ทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ ส่งภาพส่งคลิปมาให้ชมกันสำหรับวันนี้นะคะ มาให้ชมนะคะอีแตน6ล้อ ไจแอนท์บิ๊กนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะรองรับน้ำหนักในการบรรทุกได้ที่ไม่เกิน 5 ตันกันเลยนะคะ ก็จะเป็นสเปคที่ กระทัดรัดนะคะ เล็กคล่องตัวนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ออเดอร์นะคะมาเป็นพิเศษเพื่อที่จะใช้ในการขนฟางบ้างนะคะ ขนวัวบ้างนะคะ เราก็พร้อมที่จะตอบโจทย์นะคะสำหรับ ลูกค้านะคะที่มีความต้องการใช้งานในลักษณะที่เฉพาะด้านนะคะ เราก็สามารถที่จะ สารงานนะคะทำงานให้ตรงกับจุด แล้วก็การใช้งานของลูกค้าได้อย่างลงตัวกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดคันหน้าเพลาท้ายนะคะของ Isuzu นะคะ ส่วนตัวท้ายนี่ก็จะเป็น Isuzu เอลล้อคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดแหนบ 6 เส้นนะคะ เกียร์มาสด้านะคะ ตัวนี้ โครงคัสซีเหล็กรางน้ำ5 นิ้วค่ะ โครงสร้างแน่นๆนะคะ การรับน้ำหนักนี่เราก็คือรับประกันได้เลยว่าใช้งานได้แน่นอนนะคะ ที่ 5 ตันในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็จะสั่งมาให้เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ ชอบแบบไหนอะไรยังไงนะ ทีมงานก็พร้อมที่จะทำตามนะคะ ความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะต่อข้อขึ้นมานะคะ ขึ้นมาอีก4ริ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของลูกค้าที่ ออเดอร์เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ปูพื้นนะคะ เป็นเหล็กแผ่นตาไก่นะคะ จะให้ชม อีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่เราทีมงานอู่โชคอนันต์พร้อมที่จะสร้างสรรค์แล้วก็ผลิตนะคะ ผลงานออกมาให้ได้ตามจุดตรงจุดนะคะ ทุกๆคันทุกๆออเดอร์กันเลยนะคะสนใจยังไงนะคะ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะ 087-874-2040 อีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ 091-018-7005 นะคะ รับประกันกันเลยนะคะ งานของเรานะคะ คุณภาพแน่นๆกันทุกคันนะคะเวลารถมีปัญหานะคะ เราก็มีบริการ service นะคะ ดูแลกันถึงพื้นที่กันเลยนะคะ ในระยะประกันนะคะ อีกหนึ่งจุดดีๆนะคะ ที่เรานะคะ พยายามที่จะ พัฒนาแล้วก็ทำทุกๆอย่างทุกๆจุดนะคะ ให้มีมาตรฐาน นะคะ เพื่อที่จะให้รถทุกคันที่ออกไปนะคะ ลูกค้าได้ใช้งานกันอย่างคุ้มค่ากันเลยนะคะ สำหรับคันนี้รุ่นนี้นะคะ ก็จะสตาร์ทนะคะ เริ่มต้นที่ราคา 240,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนออปชันต่างๆ ลูกค้าก็สามารถที่จะเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ สีสันสวยงามนะคะโดนตาโดนใจกันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับในส่วนของเรื่องโทนสีนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามกันด้วยนะคะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะอีแตน6ล้อไจแอนท์บิ๊กนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักในการบรรทุกได้ที่ไม่เกิน 5 ตันนะคะ อีกหนึ่งผลงานดีๆ คุณภาพเช่นเดียวกันนะคะ ให้เราพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้ใช้งานนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ